โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTA Gamer นะฮะ และก็มาอยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเดิมนะครับ มาสำหรับคลิปนี้ครับผมนะ เราจะใช้คอนเซปต์ว่าสายฟรีเปิดเพชรแล้วกัน มาดูว่า 15,532 เพชร ผมจะได้แพ็คไหนบ้าง แต่จริงๆผมเฉลี่ยมาเรียบร้อยแล้วแหละว่าจะได้แพ็คไหนบ้างนั่นเองนะครับ ก็หลักๆจะเป็นตรงไฮไลท์นะครับ ผมก็จะเปิด 3,000 เพชรนั่นเอง มาดูสายฟรีว่าจะหมานไหมคลิปนี้นะครับผม ก็เจ็บไม่จำขอซ้ำอีกรอบแล้วกันฮะ 3,000 เพชร แล้วก็ 7,500 เพชรครับผม 2 แพ็คนะ ก็เป็น 1,500 เพชรละ และก็เราจะมาต่อที่ Black Friday แล้วกันนะครับ Black Friday จะได้เปิดอยู่ 2 แพ็คเนาะ ก็มีให้เปิดเพชรอยู่ 2 แพ็ค แพ็ค 3,000 และก็แพ็ค 2,000 นะ ส่วนใหญ่ Black Friday จะเป็นนักเตะคละเวอร์ชันนะทุกคนเนาะ ส่วนใหญ่ผมไม่เคยได้ตัวดีเลย <laughs> หลักๆหลังๆเนี่ยก็ไม่ได้ตัวดีละ เปิดเพชรเนี่ย สายฟรีเริ่มท้อแล้วเอาจริงๆ <laughs> แต่ว่าเรายังสู้ฮะ ยังเปิดครับผมนะ ก็ใครที่อยากทำตามผมว่าไม่ยากครับช่วงนี้เพราะว่ากิจกรรมต่างๆ เพชรก็แจกค่อนข้างเยอะ แล้วก็เก็บเพชรได้ไวกันพอสมควร ในchallenge ก็โอ้โห แจกเป็นกอบเป็นกำครับ ทีละ 7,000 7,000 3,000 มั่ง 7,000 มั่งช่วงนี้ฮะ ก็เอาใจช่วยแล้วกันสายฟรีครับผม ขอให้ทำทีมได้โหดๆตึงๆแล้วกันเนาะ ก็โอเคมา เดี๋ยวไปดูเลยแล้วกัน ผมจะเปิดแพ็คเอาแพ็คไหนก่อนดี เอา Black Friday ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปหรือหาคอนเทนต์ต่อๆไปของผมด้วยแล้วกันนะครับ มาดูเลยแล้วกันครับ ขอลุ้นที่ 3,000 เพชรก่อนแล้วกันใน Black Friday นั่นเองนะครับ นักเตะคละเวอร์ชันฮะ ลุ้นคละเวอร์ชัน OVR 95 ถึง 105 ครับผม ตัวนี้ขายได้ไหมทุกคน ขายได้เนาะ ไปเลยแล้วกันครับ 15,000 เฉลี่ยมาแล้วครบพอดีเป๊ะๆฮะทุกคน แสงครึ่งเรายังพึ่งได้ไหมฮะ แสงครึ่งตอนวูบลงแล้วกัน ไปครับผม คลาสเวอร์ชัน Anniversary ครับ ฝรั่งเศส CB อาร์เซนอล โอ้โห เฮ้ย อาร์เซนอลมีมาซาลิบา เฮ้ย ราฟาเอลวาราน 101 เอาดิ มาแล้วว่ะ หมานแล้วแบบนี้บอกเลย ขายได้นะเนี่ย วารานครับผม 101 นะ โอ้โห กี่ M วะตัวนี้ 135M ครับผม ประเดิมมาแล้ว 135M ครับ คลิปนี้มันต้องเป็นของเราสิ เพราะว่าคลิปที่แล้วผมเกลือมากๆนะทุกคนนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเปิดต่อเวลาพิเศษของผมคลิปที่แล้ว ก็เข้าไปดูได้ตรงตัว i แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ โอ้โห มาแล้ววาราน101ครับผม ได้อยู่แบบนี้ ดูดีดูดีฮะ โอเค นี่แค่แพ็คแรกครับผมนะ มาลุ้นต่อที่ 98 ถึง 105 ครับผม ขยับ OVR ขึ้นมาเป็น 98 นะ เริ่มต้นที่ 98 คลาเวอร์ชันเหมือนเดิม แต่ว่านักเตะซื้อขายไม่ได้ครับผมตัวนี้ ก็ไม่เป็นไร ขอเป็นตัวใช้งานแล้วกัน เพราะว่าในทีมของผมยังขาดอีกหลายๆตำแหน่งเลยนะ แสงครึ่งเหมือนเดิมครับ แสงครึ่งตอนฟุบลงเหมือนเดิมนะ เรายังจะใช้ได้ไหม เมื่อกี้เป็นวารานฮะ ไปครับ จังหวะนี้แหละ 98 เลยนะ ไม่เอา 99 98 โอ้โห แค่กิจก็ เซ็งแล้วว่ะ อะไรนะ จิโนล่า ใช่ จิโนล่าครับผมนะ ตัวนี้ก็ยังใช้งานได้นะทุกคนนะ เอาจริงๆ ถ้าใครไม่เกี่ยงเรื่อง OVR มันน้อยนะฮะทุกคนก็ใช้งานได้ครับตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ตรงปกครับ ตรงปกฮะ 98 ก็ได้ 98 ครับตัวนี้ โอ้โห กิจนี้ ออกยากครับ ถ้าเป็นกิจนี้ผมว่าตัวดีๆออกยาก พวก R9 พวก ยังไงอะ หลายๆตัว ออกยากนะ กิจนี้ผมไม่ค่อยได้ OVR เยอะสักเท่าไหร่ โอเค เรามาครึ่งทางแล้วฮะ ครึ่งทางแล้ว ไปดูต่อที่แพ็คไฮไลท์แล้วกัน <coughs> ขออนุญาตครับ เสียงหาย เสียงหายช่วงนี้ มาต่อที่ 3,000 เพชรก่อนแล้วกัน บัลลงดอร์เนี่ยผมไม่เคยได้ตัวดีกับเขาเลยนะ เอาจริงๆ สูงสุดเป็นบูสเกตเหมือนเดิม 103 ฮะ จริงๆ ตั้งแต่เปิดมาเลย ไม่มีตำนาน 104 105 กับเขาสักที มา กิจนี้ขอหน่อย EA เอ้ย รอบนี้ขอหน่อย EA ขอเป็นตัวใช้งานก็ได้ ตึงๆ สักตัวหนึ่งฮะ เรายังเชื่อมั่นในแสงครึ่งอยู่นะ จังหวะนี้แหละ ไปเลยครับ ขอเป็นธงชาติแจ่มๆ แปลกๆ มาก่อน โอ้โห แปลกไหมอุรุกวัย หลุยส์ซัวเรสครับ ตรงปกเหมือนเดิม 99 ครับผมนะ โอ้โห เปิดหัวมาอย่างดีนะ 101 วารานซื้อขายได้ด้วย แต่หลังๆมาเริ่มงอมอีกแล้วทุกคน งอมอีกแล้วแบบนี้ หลุยส์ซัวเรสครับผม โอ้โห น่าจะไปแลกต่อเวลาแหละ แบบนี้แลกแต้มต่อเวลาเหมือนเดิมนะ สเต็ปเราก็สายฟรีน่าจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากเนาะทุกคนเนาะ ก็ เอาใจช่วยสายฟรีทุกๆท่านทุกๆคนแล้วกันเนาะ ขอให้ทำทีมตึงๆ สวยๆ แจ่มๆ มาแพ็คน่าจะเป็นแพ็คสุดท้าย แต่ไม่แน่ผมอาจจะไปเปิดต่อเวลาพิเศษให้ชมอีก1แพ็คแล้วกัน 7,500 เพชรครับผม เปิดได้ 2 ครั้งนะ แต่ว่าเราเปิดได้ครั้งเดียว เพราะว่าเพชรเราเหลืออยู่ 7,500 พอดี ลุ้น OVR 96 ถึง 105 ครับ นักเตะบัลลงดอร์นะ ก็ซื้อขายได้แพ็คนี้ ในรอบที่ผ่านๆมาผมเปิดได้ บุตเกตโอ้โห ได้ตัวร้อยเยอะนะ แพ็คนี้ผม แต่หลังๆนะ 96 97 ประมาณนี้แหละ มาดูรอบนี้ ว่าจะตึงขนาดไหนและก็จะเป็นตัวที่ ใช้งานได้จริงไหม เรายังเชื่อมั่นในแสงครึ่งจังหวะนี้แหละ ไปเลยครับ ขอธงแจ่มๆมาหน่อย เฮ้ย แอเวอรี่โค้ด ST เหรอ โอ้โห ฮาแลเหรอตัวนี้ใช่ป่ะ 97 ครับ โอ้ยธงมาได้ลุ้นนะ หลังๆเริ่มเอาแล้วว่ะ EA หลังๆเริ่มเอาแล้วว่ะสายฟรีก็ออกยากแล้วทุกวันนี้ โอ้เซ็งครับ มันไม่มีโอกาสได้แก้ตัวนะ เพราะว่าเรามันสายฟรีไม่มี point ไม่มีอะไรเปิดกับเขาไง ท้อเหลือเกิน EA เอ้ย แต่ก็ยังดีเราได้ OVR 101 มาเป็นวารานมาอยู่ ซื้อขายได้นะ 135M ตัวนั้น มาเดี๋ยวไป เปิดเอานักเตะเต็ม ต่อเวลาพิเศษให้หน่อยแล้วกัน มาดูว่าต่อเวลาพิเศษรอบนี้ผมจะตึงขนาดไหน จริงๆก็ไม่ได้หวังหรอกต่อเวลาพิเศษรอบนี้เพราะว่า ตัว 30,000 ผมเปิดไปแล้วก็ยังเกลือฮะทุกคน ตอนนี้จะมาเปิด 12,500 ให้ดูแล้วกันเนาะเพื่อเป็นแนวทางแล้วกันสำหรับใครที่อยากเปิดแล้วกันเนาะแต่มันก็ไม่ชัวร์ว่าเป็นแนวทางนะ เพราะว่าบางคนก็ได้ดีเยอะแยะเลย ได้ตัวดีๆเยอะแยะ 103 104 ก็มีนะ ในตรงนี้เนาะก็อีกรอบแล้วกันพี่ๆทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยแล้วกันนะครับ ถือเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปของผมเนาะก็ฝากหน่อยแล้วพี่ๆทุกท่านนะครับ มาดูเลยแล้วกัน ตึงไม่ตึงไม่รู้เปิดไปเลยแล้วกัน ขอลุ้นหน่อยแล้วกัน บึ้มบั้มหน่อย 98 98 จีโนล่าก็น่าเอ้ย 99 ก็มีนี่หว่า ก็น่าจะเป็นตัว 99 แหละทุกคนเนาะเพราะว่าอย่างน้อยก็ได้เอาไปแลกแต้มต่อเวลาพิเศษในการเปิดรอบต่อๆไปนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้แหละ 99ไม่มา 101 102 เหมือนเขาว่า ไปครับ โอเคสรุปหลักๆเราเปิดอยู่ 5 แพ็คนะวันนี้ มีใครบ้าง เดี๋ยวไปดูแล้วกันสรุป ว่าได้ใครมาบ้างนะฮะ มีโอ้โหวารานครับผม มีราฟาเอลวาราน 1 ตัว และก็ตัวนี้เหรอฮาแลเหรอ อีก 1 ตัว อีก 1 ตัวเป็นใครวะอ๋อลุยส์ซัวเรสครับลุยส์ซัวเรสและก็เป็น เอ้ย เราได้ 5 ตัว5 ตัวนี่หว่า <laughs> งงแล้วสะ งงแล้ววะ จิโนล่าอีกหนึ่งตัวแล้วก็มีตัว 99 อ๋อ 99 ยังไม่ได้รับมาในกล่องจดหมาย ก็โอเคคร่าวๆประมาณนี้สายฟรีเปิดแพ็คเนาะก็ ฝากพี่ๆทุกคนแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะครับก็เอาใจช่วยสายฟรีทุกๆคนทุกๆท่านนะขอให้ทำทีมได้ตึงๆและก็ ขอให้เล่นตึงๆเล่นให้สนุกแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะฮะ